สวัสดีค่ะ หวย AI งวดนี้พาส่องเลขเด็ด สองเดือนหนึ่ง หกแปด สายมูยิ้มหวานลุ้นรวยรับต้นปี หวย AI งวด สองเดือนหนึ่ง หกแปด พาส่องเลขเด็ด จากการคำนวณสถิติหวยย้อนหลัง ว่าที่เศรษฐียุคใหม่พบเลขสวยยกขบวนมาเพียบ วันที่ สามสิบ ธันวาคม หกเจ็ด มีรายงานว่าบรรยากาศก่อนการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือลอตเตอรี่ งวดประจำวันที่ สอง มกราคม สองห้าหกแปด นักเสี่ยงโชคคนรักเลข ต่างใช้ความเชื่อส่วนบุคคลในการแสวงหาเลขเด็ด ตามสถานที่ขอโชคชื่อดังต่างๆ ซึ่งเดิมจะมีเลขเด็ด จากเลขธูปมงคล เลขเด็ดจากหางประทัด เลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์ แต่สิ่งที่พิเศษในยุคนี้ก็คือเลขเด็ด เอ ไอ ที่ได้นำสถิติการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลัง พร้อมเลขดังมาคำนวณความน่าจะเป็นของตัวเลขที่มีโอกาสมากสุด จากการคำนวณของ ChatGPT พบว่าความน่าจะเป็นของตัวเลขแต่ละตัวที่มีโอกาสมากที่สุดในการออกรางวัล สอง เดือน หนึ่ง หกแปด มีดังนี้ รางวัลเลขท้าย สอง ตัวได้แก่ ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง สี่หก สี่สาม สี่สอง สามเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า รางวัลเลขหน้า สาม ตัวได้แก่ ศูนย์ห้าแปด ศูนย์ห้าหก ศูนย์ห้าห้า ศูนย์ห้าสาม ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งสองสอง หนึ่งเจ็ดสาม และ หนึ่งเจ็ดสี่ รางวัลเลขท้าย สาม ตัวได้แก่ ศูนย์หกสาม ศูนย์เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดเก้า ศูนย์เก้าสอง ศูนย์เก้าสี่ ศูนย์เก้าแปด ศูนย์ศูนย์แปด หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งห้าสี่ อย่างไรก็ตามความน่าจะเป็นของตัวเลขแต่ละตัวนี้ เป็นเพียงการคำนวณข้อมูลย้อนหลัง ซึ่งไม่ได้หมายความว่าจะมีการออกรางวัลตามนี้ในงวด สอง มกราคม หกแปด แต่เป็นการประเมินตามความน่าจะเป็นของสถิติที่ผ่านมาเท่านั้น ขอบคุณไทยรัฐค่ะ